สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในเรื่องวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องราวที่ว่ารัฐบาลโลกเนี่ยกำลังวางแผนทำลายกองทัพแล้วก็กองเรือกลุ่มหมวกฟาง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าจากเนื้อหาในปัจจุบันในภาคเอลบาฟมันมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่ามันเนี่ยมีเหตุการณ์มากมายและก็ปมปริศนาหลายอย่างเกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็อาจจะเป็นคำบอกใบ้ที่บอกนะว่ารัฐบาลโลกเนี่ยกำลังวางแผนการมาอย่างยาวนาน เพื่อทำลายกองทัพแล้วก็กองเรือกลุ่มหมวกฟางก็เป็นได้นะฮะ แต่ว่าการที่จะบอกว่าเป็นกองทัพแล้วก็กองเรือกลุ่มหมวกฟางเนี่ยมันก็คงจะพูดได้ไม่เต็มปากอะไรขนาดนั้น เพราะว่าแผนการของรัฐบาลโลกเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการทำลายกองเรือและก็กองทัพของจอบอยอะไรแบบนี้ซะมากกว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันคือเรื่องเล่าเกี่ยวกับเผ่าคนยักษ์และก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับเทพโดทินิกะซึ่งมันคือความสามารถของจอบอยคนก่อน และในตอนนี้ก็ได้มีการพูดแล้วนะว่าคนยักษ์ในอดีตเนี่ยเขานั้นใช้ร่างสีขาวเหมือนกับลูฟี่ ซึ่งนั่นก็เลยเหมือนกับว่าจะเป็นการยืนยันนะว่าจอบอยคนก่อน เขานี่คือคนยักษ์และเหล่าคนยักษ์นี่ก็เป็นพวกพ้องของจอบอยคนก่อน เพราะฉะนั้นการที่ลูฟี่เนี่ยเป็นจอบอยที่กลับมาแถมเขาเนี่ยยังมีความสามารถของเทพใบดวงอาทิตย์เหมือนกับจอบอยคนก่อน มันก็จะมีโอกาสสูงมากที่หลังจากนี้ลูฟี่นั้นจะได้รับพลังของเผ่าคนยักษ์เพื่อใช้เป็นกองกำลังในการต่อสู้รัฐบาลโลกใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้หมายความว่าคนยักษ์พวกเขานั้นกำลังจะกลายเป็นกองทัพของพวกลูฟี่หลังจากนี้ เพราะว่าการที่ลูฟี่นั้นเป็นจอบอยที่กลับมาเนี่ยมันคือเรื่องราวการสานต่อสงครามในอดีตที่เวกาพังนั้นได้มีการบอกไว้นะว่าสงครามในอดีตเนี่ยมันยังคงลากยาวมาจนถึงปัจจุบัน และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวแล้วก็เหตุการณ์พวกนี้นะฮะมันกลายเป็นเรื่องราวที่ว่ารัฐบาลโลกท่านอิมและก็เหล่าฮาผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นก็จะรับรู้เหมือนกันนะว่าในอนาคตจอบอยที่มีความสามารถในนิกานั้นจะกลับมาอีกครั้ง เพราะว่าดูจากเหตุการณ์ที่รัฐบาลโลกเขานั้นโกหกนะว่าความสามารถนิกาเนี่ยมันเป็นความสามารถของผลยาง แล้วก็ตลอดมารัฐบาลโลก พวกเขานั้นก็พยายามครอบครองความสามารถในนิกาด้วยนะฮะมันก็เลยทำให้เหตุการณ์พวกนี้มันเกิดเป็นเรื่องราวนะว่า ตลอดมารัฐบาลโลก พวกเขานั้นพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะหยุดการกลับมาของจอบอยที่มีความสามารถนิกาหรือแม้กระทั่งถ้าเกิดจอบอยนั้นกลับมาจริงเนี่ยพวกเขานั้นก็ต้องพยายามขัดขวางและก็ทำลายนะฮะเหล่าผู้คนที่คอยช่วยเหลือและก็กองทัพของจอบอย และจากที่เราได้เห็นนั่นคือเนื้อหาในภาคเอลบาฟมันมีเหตุการณ์ที่ว่าคนที่มีหน้าตาเหมือนกับแชงเขานั้นปรากฏตัวแล้วก็มาที่เอลบาฟใช่ไหมฮะและเขานั้นก็ได้เข้ามาตามหาเจ้าชายโลกิซึ่งมันคือเรื่องราวที่เราได้เห็นว่ามันเนี่ยคือเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟหลังจากนี้นั้นจะมีเรื่องราวและก็อะไรเกิดขึ้น โดยที่เรื่องราวเกี่ยวกับราชาฮารานโลกิและก็คนที่มีหน้าตาเหมือนกับแชงเนี่ยเรื่องราวพวกนี้นั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลก ที่พวกเขานั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับเรื่องราวพวกนี้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่านักรบคนยักษ์เนี่ยจู่ๆพวกเขานั้นก็เปลี่ยนไปกลายเป็นรักสงบ แล้วก็มีเรื่องราวที่โลกิเนี่ยเขานั้นฆ่าพ่อของตัวเองซะงั้น ซึ่งถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้เนี่ยมันคือแผนการของรัฐบาลโลกนั้นจะมีโอกาสหรือไม่ เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าชายที่มีหน้าตาเหมือนกับแชงค์ไม่ว่าเขานั้นจะเป็นใครแต่ว่าเขาเนี่ยก็เป็นตัวแทนของรัฐบาลโลกอยู่ดีนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าก่อนหน้านี้ก็จะได้เห็นว่าเขาเนี่ยเคยเจอแล้วก็เข้าพบพระผู้เฒ่ามาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดกษัตริย์ฮารานเนี่ยการที่เขานั้นรักสงบแท้จริงแล้วมันคือแผนการที่รัฐบาลโลกนั้นตั้งใจให้เผ่าคนยักษ์อ่อนแอลงแล้วก็ไม่มีความสามารถในการต่อสู้เนี่ยเรื่องราวพวกนี้มันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดรัฐบาลโลกเนี่ยเข้าต่อสู้กับเผ่าคนยักษ์ที่มีความแข็งแกร่งซึ่งหน้าเนี่ยรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องเกิดความเสียหายมากมายใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเกิดรัฐบาลโลกเขานั้นทำลายเผ่าคนยักษ์จากภายในเพื่อที่ในตอนที่ลูฟี่นั้นเป็นจอบ้านที่กลับมาเนี่ยไม่สามารถใช้กองทัพเผ่าคนยักษ์ในการต่อสู้เพราะว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาแต่ละคนเนี่ยก็ได้รักสงบและก็เลิกฝึกฝนการต่อสู้ไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเรื่องราวพวกนี้กษัตริย์ฮารานเนี่ยเขานั้นร่วมมือกับรัฐบาลโลกจริงก็จะไม่น่าแปลกใจที่โลกิจะฆ่าแล้วก็จัดการกษัตริย์ฮารานจนมันทำให้เกิดเรื่องราวที่ว่าโลกิดูเป็นคนร้ายแล้วก่อเรื่องราวทั้งหมดในตอนนี้นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวการวิเคราะห์ที่ว่าในภาคเอลบาฟเนี่ยมันจะมีแกนหลักของเรื่องที่ว่ารัฐบาลโลกกำลังทำลายกองทัพคนยักษ์จากภายในเพื่อที่เมื่อลูฟี่ที่เป็นจอบาและก็นิกาที่กลับมาเนี่ยจะไม่สามารถใช้กองทัพเผ่าคนยักษ์ในการต่อสู้กับรัฐบาลโลกได้หลังจากนี้นั่นเองนะฮะ เพราะว่าเรื่องราวพวกนี้ก็จะไปตรงคำพูดของบิ๊กมัมที่บอกนะว่ากองทัพเผ่าคนยักษ์มันจะทำให้เธอนั้นไม่ต้องเกรงกลัวจากภัยคนอื่นต่อไป เพราะฉะนั้นนี่ก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เราจะมาคุยและก็วิเคราะห์กันนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันอาจจะมีเนื้อหาแกนหลักที่รัฐบาลโลกต้องการทำลายเอลบาฟจากภายในอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยและก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ